วอชด็อก จ่อแจ้งความคลิปเมนูไก่หลุม ด้านหม่อมถนัดแดก ขอโทษสังคม ลบคลิปแล้ว จากกรณียูทูบเบอร์หม่อมถนัดแดก ได้เผยแพร่คลิป ตำนานเมนูซาดิสเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาบอกเล่าการทำอาหาร ในเมนูที่เข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์ ใน ห้า เมนูคือ หนึ่ง วัวนรก สอง ไก่หลุม สาม ลูกปลาช่อนผักบุ้ง สี่ ปลาไหลต้มเปรต และ ห้า กุ้งเต้น โดยในเนื้อหารายการมีการสาธิตการทำเมนูไก่หลุม ทั้งนี้ภายหลังคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ มีประชาชนจำนวนหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำดังกล่าว โดยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่ต้องนำไก่ไปทรมานด้วยการฝังดิน และหยอดน้ำกะทิให้ไก่กินตลอด สอง สัปดาห์ ก่อนนำมาปรุงทำอาหาร ในเมนูที่ชื่อว่าไก่กะทิ หรือไก่หลุม จากเหตุการณ์ดังกล่าว เพจ Facebook มูลนิธิ วอชด็อก ไทยแลนด์ ได้ออกมาโพสต์เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย กับผู้ที่เป็นคนทำเมนูดังกล่าว โดยระบุข้อความว่าเตรียมดำเนินคดีทารุณกรรมสัตว์เมนูไก่หลุม จากการเผยแพร่คลิปในรายการหม่อมถนัดแดก ดับเบิลยู ดี ที รับทราบจากโพสต์ และคลิปจากรายการหม่อมถนัดแดก เตรียมประสานพิกัดสถานที่ดำเนินคดีผู้กระทำเมนูไก่หลุม เมนูไก่หลุม คือการนำไก่มาฝังดิน ให้โผล่แต่หัว ฝังไว้ถึง สอง สัปดาห์ให้ตากแดด อดข้าวอดน้ำ และให้กินแต่น้ำกะทิที่หยอดให้ เหมือนไก่กะทิ ที่เคยแจ้งความให้ดำเนินคดีที่จังหวัดกาญจนบุรีมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน นี่คือการกระทำผิดกฎหมาย ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ชัดเจนครับ กรมปศุสัตว์มีกฎหมายโรงฆ่าสัตว์ และกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมก็มีข้อยกเว้น เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์กินเพื่อเป็นอาหาร แต่ต้องไม่ใช้วิธีการทารุณกรรมเช่นนี้ ติดตามความคืบหน้าการประสานงานเพื่อดำเนินคดีครับ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดทาง Facebook หม่อมถนัดแดก ได้ออกมาขอโทษที่นำคลิปดังกล่าวออกมาเผยแพร่ โดยมีข้อความระบุว่าคลิปนี้ได้ลบออกไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยหากทำให้หลายท่านไม่สบายใจ ต่อไปจะระวังให้มากขึ้นครับ